สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายตั้มพูดแล้วหลังแม่น้องชมพู่ไม่คุยเรื่องคดีด้วยจากกรณีที่ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดที่เดินทางมาพิสูจน์3อย่างก่อนตัดสินใจรับเป็นทนายให้นายไชย์พล วิภาซึ่งข้อที่1ทนายษิทราได้ขึ้นไปสำรวจบนภูเหล็กไฟและข้อที่2ได้คุยกับพยานและส่วนข้อที่3คือการคุยกับแม่น้องชมพู่แต่ทางด้านของแม่น้องชมพู่ยินดีต้อนรับแต่ไม่ขอคุยเรื่องคดีเพราะมั่นใจในการทำงานของชุดสืบซึ่งหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวได้ไปสอบถามทนายษิทราหลังแม่น้องชมพู่ไม่ขอคุยเรื่องคดีทางด้านของทนายษิทราได้เปิดใจว่าหากแม่น้องไม่อยากคุยก็ไม่สามารถบังคับได้ซึ่งแม่ของน้องเป็นผู้สูญเสียและใกล้ชิดกับเหตุการณ์อยากฟังในมุมของแม่น้องชมพู่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและสงสัยใครหรือเปล่าขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ